สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปส่งรถให้กับลูกค้า VIP คันด้านข้างวันนี้ค่ะนะคะจะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งของน้องไอเลยค่ะ Next Gen Ranger ตอนเดียว 4x4 ค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะ 707,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 170 แรงม้าเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมชุดแต่งคันนี้กันนะคะ ว่าแต่งแบบไหนบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ที่เห็นสวยๆ ด้านหน้าตรงนี้เป็นกระจังหน้าฟอร์ดอีกแล้วนะคะ FORD Ford ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ทำเป็นสีดำนะคะ ตัวหนังสือสีดำล้วนทั้งหมดเลยให้เข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำค่ะ ด้านบนตรงนี้ก็เป็นไฟ LED นะคะ ซึ่งมาคู่กับตัวกระจังหน้า Ford เลย ส่วนไฟหน้าคันนี้เดิมๆเลยนะคะ จะได้เป็นไฟหน้า Multi Reflector ค่ะ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วย แต่ว่าเราเสริมหล่อด้วยไฟ Daylight LED นะคะ โปรเจคเตอร์ด้านในคันนี้เลือกติดตั้งเป็นสีแดงหรือว่า Red Eye ของเรานั่นเอง หน้าสวยๆ แบบนี้นะคะ ใครที่อยากแต่งแบบนี้ก็request แล้วแจ้งน้องไอได้เลยเนาะ ส่วนชิ้นกันชนด้านหน้าในรุ่นของตอนเดียวนะคะ signature ของรุ่นนี้เลยเนี่ยเขาจะเป็นสีดำล้วนมาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะมีห่วงลากจูงหรือว่าหูลากจูงนะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้ ติดตั้งมาจากฟอร์ดให้เลยนะคะ 1 จุดด้วยกันค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกรุ่นนี้จริง ๆ แล้วไม่มีติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ คันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้ แล้วก็ที่สำคัญคือไฟตัดหมอกรุ่นนี้นะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED ค่ะ ตัดหมอกตัวนี้มีให้ถึง 2 สีด้วยนะคะ มีสีขาวแล้วก็มีสีส้มนะคะ 2 สีนี้ทำงานสลับกันเลยค่ะ แล้วก็ใช้งานได้ทั้ง 2 สีเลย หล่อแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถเนาะ ด้านข้างเนี่ยใช้เป็นคิ้วล้อเดิมที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นคิ้วล้อแบบ 3 นิ้วให้แบบนี้สีเป็นสีดำด้านแบบเรียบนะคะ รองรับกับตัวแม็กด้านล่างอ่ะมาดูแม็กกันต่อ แม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะ เป็นแม็กของ Lenso ค่ะ จับคู่กับตัวยาง Monster AT3 นะคะสียางตัวนี้นะคะ 26570 R16 นะคะ ซึ่งลูกค้าของน้องไอคันนี้นะคะ ไม่ได้เน้นลุยมากค่ะ เขาใช้เป็นตัวยาง AT ได้เลยนะคะ อย่างตัวยาง AT เนี่ยน้องจะวิ่งได้ทั้ง on road แล้วก็ off road เลยค่ะ ตัวตอนเดียว 4x4 นะคะ ตัวรถเนี่ยจะเป็นรถยกสูงนะคะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าไม่ได้ยกเพิ่มเลย ก็เป็นความสูงมาตรฐานของรถรุ่นนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านให้ทั้งหมดเลย คันนี้ถ้าสังเกตนะคะ ตอนเดียวเนี่ยครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ ตรงนี้น้องไอจะเน้นคุมโทนเป็นสีดำด้านให้หมดเลยค่ะ เพื่อให้ได้เข้าเซตกับตัวที่เป็นสีเดิมของเขานะคะ กระจกมองข้างสีดำล้วนแก้มก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนมือเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านให้แบบนี้เหมือนกัน เราติดเสริมเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดประตูกันรอยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านให้เหมือนกันนะคะกันสาดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มลูกค้าที่ออกรถกับน้องไอเนี่ยฟิล์มเนี่ยจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เราติดตั้งให้ทุกคันเลย มาด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดข้างเหล็กนะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นงานของ Limilate นะคะ ตัวงาน Limilate เนี่ยใช้งานได้คือคงทนมากๆเลยนะคะ ตัวงานเขาดีไซน์มาสวยนะ เพราะว่าจะเป็นเหล็กสีดำแบบนี้เป็นตาข่ายให้บางแบบนี้นะคะ ซึ่งสวยมากเลย แล้วก็ด้านข้างตัวรถคันนี้มีติดตั้งเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกสวยๆมาให้นะคะ ติดตั้งมาจนถึงด้านท้ายตัวรถเลย ตัวสติกเกอร์เนี่ยจะเป็นสีเทานะคะตัดกับตัวรถสีดำแล้วสวยมากๆเลย ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ อย่างที่บอกคุมโทนเป็นสีดำด้านให้หมดเลยค่ะ มีตัวหนังสือ Ranger สีแดงให้แบบนี้นะ สวยมากเลย ด้านท้าย ท้ายตัวรถนะคะ มีเฉพาะรุ่นของตัวตอนเดียวนะคะ เหล็กด้านข้างตรงนี้ค่ะ เอาไว้ยึดเกาะสัมภาระเวลาเราบรรทุกนะ เพราะว่ารถตอนเดียวเนี่ยเขาจะเน้นไปในทางบรรทุกนะคะ บรรทุกของหนักๆก็สามารถยึดเกาะสัมภาระเพิ่มได้ แล้วก็ขอบ liner สีดำตรงนี้มีติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ มีมาทุกๆรุ่นเลย ด้านท้ายตัวรถเนี่ยก็จะมีเป็นครอบไฟท้ายค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะยาวๆมาแบบนี้อีกนิดนึง ตัวหนังสือ Ranger เน้นให้มันเด่นขึ้นสวยขึ้นก็เป็นสีเทานะคะ เล่นสีมาเหมือนเดิม คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดกันชนท้ายเพิ่มนะคะ แต่ว่าใครที่ชอบก็สามารถ request แล้วก็ติดตั้งเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายอีกนิดนึง กระบะด้านท้ายค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เป็นงานแท้ของ Ford เหมือนกัน แล้วก็พื้นที่เก็บของด้านหลังกระบะเนี่ยจะกว้างมากๆเลยค่ะ รุ่น Next Gen เนี่ยตัวโช้คเขาจะย้ายไปอยู่ด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นคือพื้นที่เก็บของด้านหลังหรือกระบะท้ายเนี่ยก็จะกว้างมากขึ้นถึง 50 มิลลิเมตรเลย ของด้านหลังตรงนู้นจะเป็นชิ้นเดิมที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เราก็ทำการคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดค่ะ อย่างตรงขอบด้านท้ายตัวรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดให้ด้วยนะคะสำหรับสายงานช่างต่างๆ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะระบบเบรก ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD รุ่นนี้จะใส่มาให้ตั้งแต่โรงงานเลยค่ะไอพาไปชมในรถนะคะว่าคันนี้เรามีตกแต่งอะไรเพิ่มนะคะ ภายในรถคันนี้นะคะ มีเปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนค่ะ เป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ คันนี้จากเดิมๆเป็นเบาะผ้านะ ตอนเดียวเนี่ยเราก็ทำการอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงให้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าเนาะ พวงมาลัยก็จะมีปุ่ม multifunction ให้นะคะ จอตรงกลางรุ่นนี้ 10.1 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ด้านล่างมี USB มี Type C ให้ แล้วก็รองรับตัว Ford Pass Connect ด้วยนะคะ แอปพลิเคชันของ Ford คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาจะสั่งสตาร์ทระยะไกลไม่ได้นะ แบบนี้เลย คอนโซลเขาจะเป็นสีดำให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านหลัง จอด้านหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้วค่ะ มองเห็นกันไหมเอ่ย เป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ ดูค่าต่างๆง่ายมากๆ แล้วก็ ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติค่ะ ตรงนี้ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ได้นะคะ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกที่น้องไอบอกนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ที่ติดให้เนี่ย ก็จะมีทั้ง 2 สีเลยค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ ตรงนี้ได้โหมดนะคะ 2H 4H 4L รุ่นนี้เป็น 4x4 ตอนเดียวเนี่ยเขาก็สามารถใช้งานฟังก์ชันพวกขับเคลื่อน 4 ล้อได้นะคะ 2H 4H 4L เวลาใช้งานลูกค้าหมุนได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น 4x4 เขาก็จะมี diff lock หลังไฟฟ้านะคะ ก็คือตรงนี้เวลาลูกค้าใช้งานนะคะ กดตรงเนี้ยหน้าจอก็ เขาก็จะโชว์การใช้งานนะคะ โชว์แสดงผลการใช้งานเนี่ยอยู่ตรงหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ น่าใช้มากค่ะคันนี้ แล้วก็ลูกค้าออกกันเยอะมากๆเลยนะคะ กุญแจเนี่ยได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยเลย ภายในรถคันนี้นะคะ มีเปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนค่ะ เป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ คันนี้จากเดิมๆเป็นเบาะผ้านะ ตอนเดียวเนี่ยเราก็ทำการอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงให้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าเนาะ พวงมาลัยก็จะมีปุ่ม multifunction ให้นะคะ จอตรงกลางรุ่นนี้ 10.1 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ด้านล่างมี USB มี Type C ให้ แล้วก็รองรับตัว Ford Pass Connect ด้วยนะคะ แอปพลิเคชันของ Ford คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาจะสั่งสตาร์ทระยะไกลไม่ได้นะ แบบนี้เลย คอนโซลเขาจะเป็นสีดำให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านหลัง จอด้านหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้วค่ะ มองเห็นกันไหมเอ่ย เป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ ดูค่าต่างๆง่ายมากๆ แล้วก็ ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติค่ะ ตรงนี้ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ได้นะคะ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกที่น้องไอบอกนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ที่ติดให้เนี่ย ก็จะมีทั้ง2สีเลยค่ะ ก็จะมีทั้ง2สีเลยค่ะ มีสีขาวแล้วก็มีสีส้มให้ มาดูตรงโหมดการขับขี่นะคะ ตรงนี้ได้โหมดนะคะ 2H 4H 4L รุ่นนี้เป็น 4x4 ตอนเดียวเนี่ยเขาก็สามารถใช้งานฟังก์ชันพวกขับเคลื่อน4ล้อได้นะคะ 2H 4H 4L เวลาใช้งานลูกค้าหมุนได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น 4x4 เขาก็จะมี diff lock หลังไฟฟ้านะคะ ก็คือตรงนี้เวลาลูกค้าใช้งานนะคะ กดตรงเนี้ยหน้าจอก็ เขาก็จะโชว์การใช้งานนะคะ โชว์แสดงผลการใช้งานเนี่ยอยู่ตรงหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ น่าใช้มากค่ะคันนี้ แล้วก็ลูกค้าออกกันเยอะมากๆเลยนะคะ กุญแจเนี่ยได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยเลยสำหรับน้องไอนะคะ รุ่นนี้ถือได้ว่าขายดีมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องไอก็จะไปส่งรถที่โชว์รูมแล้วก็ต่างจังหวัดบ่อยๆเนาะสำหรับรุ่นนี้ใครที่สนใจนะคะ อยากได้เป็นตอนเดียว 4x4 ค่ะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย โทรสอบถามโปรโมชั่นนะคะ 0981152665 ค่ะ ช่วงนี้น้องไอมีโปรโมชั่นในงานมอเตอร์โชว์จัดให้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากออกรถกับน้องไอนะคะ ก็จะเหมือนคันนี้เลยค่ะ บริการส่งรถให้แบบนี้เหมือนกันค่ะกับคลิปนี้นะคะน้องไอขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Yeah.